สวัสดีค่ะ สวัสดีจากริมโขงเทศบาลเมืองนครพนมค่ะ ตอนนี้ปอนอยู่ที่ท้ายเมืองนครพนมนะคะ บริเวณด้านหน้าหมู่บ้าน วัฒนธรรมโบราณนะคะ วัฒนธรรมชนเผ่า ลมก็จะแรงหน่อยนะคะ ความตั้งใจคือทุกคน ความตั้งใจคือจะมาวิ่ง สิ่งที่ได้คือ นี่นะคะเอ่อหน้ากากอนามัยใส่มาอยู่นะ ถอดพูดเฉยๆ นี่นะคะ ของกินค่ะ ผักค่ะ นะคะ เพราะว่าชาวบ้านมีมีมีชาวบ้านนะคะ เข้ามาขายของนี่นะคะ มีทั้งผัก แล้วก็มีของกินด้วย อยู่ตรง เขาเรียกอะไรอะหมู่บ้านวัฒนธรรมชนเผ่าของ อำเภอเมืองนะคะโอ้โห ทุกคนลมแรงมาก แล้วไม่ใช่ลมธรรมดาค่ะ เป็นลมเย็นแบบเย็นเฉียบอะ โห จริงๆปอนแต่งตัวมาวิ่งจริงๆนะ นี่ให้ดูรองเท้า รองเท้ากางเกง เสื้อ เสื้อไม่ได้ใส่ตัวนี้นะคะ เสื้อจริงๆใส่เสื้อกีฬามาข้างในอะ เสื้อกีฬาแล้วก็เสื้อแขนยาวกีฬาอีกตัวนึง แต่ตัวนี้เป็นเสื้อกันหนาวที่ถือมาเผื่อ แต่ปรากฏว่านี่นี่นี่เดี๋ยวดูที่แขน หนึ่งสองสามสามตัว สามตัวเอาไม่อยู่ ตอนนี้เอาไม่อยู่เลย หนาวมาก หนาวแบบเย็นแบบ เหมือนเราอยู่ในตู้เย็นนะคะ ให้ดูว่าลมแรงขนาดไหนนะคะ นอกจากได้ยินเสียงแล้วดูดูจากธงนะ เห็นไหม โทรศัพท์จะปลิวแล้วเนี่ย นี่นะคะ คือบอลมากับปานนะคะ ตอนนี้ปานไปวิ่งอยู่ บอลก็เลย ซื้อของกินรอ เมื่อกี้ เมื่อกี้บอล ซื้อข้าวจี่ แล้วก็ น้ำผลไม้แยกกากนะคะ แล้วก็ต้นอ่อนทานตะวัน แล้วก็ อะไรอีก เอ่อเกี๊ยวทอด อันนี้ดูคิดดูน้ำผลไม้แยกกากเนี่ย ซื้อมาแก้วละสามสิบบาท ลมแรงหลุดมือแตก เก็บขึ้นมากินต่อ เก็บขึ้นมากินต่อ แต่ว่าได้กินนิดเดียว บอลอยากวางของแล้วเอาออกมากินจัง คือตอนนี้นะคะ ที่บอลถอดหน้ากากได้ทุกคนดูมันไม่มีคนนะตรงเนี้ย มันไม่มีคนนะคะ มันเป็นว่างๆโล่งๆ นี่ตอนแรกกะว่าจะ ไปรอบาทในรถแล้ว แต่ว่ามาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูก่อน จริงๆก็อยากจะชวนมาสัมผัสอากาศหนาวช่วงนี้นครพนมนะคะ แต่ว่าเราก็มีเรื่องของโควิดเนาะ ก็ก็คงต้องรอโควิดซานะคะ แต่พื้นที่ภาคอีสานของเราก็ยัง เอ่อไปไหนไปมาหาสู่กันได้ แต่ว่าทางที่ดีก็เลี่ยงก่อนดีกว่าเนาะนะคะ ช่วงนี้ไม่อยากให้เคลื่อนย้าย เพราะว่า ในหลายพื้นที่ก็มีผู้ติดเชื้อแล้วนะคะ เราก็อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันก่อน เดี๋ยวเอาไว้สถานการณ์ดีขึ้นนะคะ ค่อยเดินทางท่องเที่ยวกัน หวังว่าอากาศหนาวคงจะอยู่กับเราไปอีกนานนะคะ ไปที่ไหนก็ได้ยินเนาะหลวงพ่อรวยเนี่ยเนาะ สุดยอดจริงๆ นี่นะคะ ลมแรงแค่ไหนดูจาก ดูจากทุงนะคะ เป็นทุงของอำเภอเมืองค่ะตรงนี้ สำหรับพี่น้องชาวนครพนมที่อยากจะมานะคะ ก็ก็ยังมาได้เนาะมาอุดหนุนสินค้านะคะ ให้กับ ชาวบ้าน เขาจะขายช่วงสี่โมงเย็นจนถึง ประมาณทุ่มหนึ่งอะค่ะ พอพอแบบ พอเริ่มไม่มีคนแล้วเขาก็จะเก็บ เพราะว่าแล้วเมื่อวานอะลมแรงแต่มันไม่หนาวไงคะ แต่วันเนี้ย ลมแรงแล้วก็หนาวด้วยไหมคะ ไม่ไหวเนาะ ตรงนี้ก็จะมีแบบ มีพี่น้องประชาชนที่ทราบข่าวนะคะ ก็แวะเวียนมาอุดหนุนอยู่ แต่ว่าบางคนก็ไม่ทราบไงว่ามีมีมีร้านค้าตรงนี้ด้วย เหมือนปอนก็เพิ่งทราบเหมือนกัน นะคะ ตอนแรกตั้งใจมาวิ่งเฉยๆ แต่ว่ามาเจอทีโอ้ทนไม่ไหวแล้วค่ะ ขอตัวกลับก่อนนะคะ ไปหาที่ร่ม กินอาหารเหล่านี้ก่อนนะคะ อ๋อขอบอกใครที่อยากมาซื้อนะคะ จะบอกว่าเป็นการอุดหนุนสินค้าของชาวบ้านแล้วก็ที่สำคัญถูกมาก ลาไปด้วยบรรยากาศริมฝั่งโขงที่หนาวเหน็บ ไม่รู้เสียงมันจะเข้าหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามัน ลมแรงมาก โอเคนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย